สวัสดีครับผม ฟังกันด่วนๆเลยนะครับ เมื่อฝ่ายกัมพูชาออกแถลงการกล่าวหาไทย ทั้งเรื่องการละเมิดอธิปไตย ทั้งเรื่องความเสียหายต่อโบราณสถาน และนี่คือเหตุผลที่กองทัพบกไทยต้องออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เพื่อโต้เถียงด้วยอารมณ์ แต่เพื่อยืนยันด้วยหลักฐาน กฎหมาย และหลักสากล กองทัพบกโดยพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ยืนยันอย่างชัดเจนว่า ฝ่ายไทยขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชา และขอชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสาธารณชน ทั้งในประเทศและนานาชาติ เพื่อไม่ให้สังคมโลกถูกชี้นำด้วยข้อมูลด้านเดียว ประเด็นสำคัญข้อแรก คือการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกไทย ในพื้นที่ปราสาทตาควาย ปราสาทพระวิหาร และพื้นที่อานม้า กองทัพบกย้ำชัดว่า ทุกการดำเนินการอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ทั้งกฎหมายในประเทศ ระเบียบปฏิบัติทางทหาร และหลักกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด เป้าหมายไม่ใช่การยั่วยุ ไม่ใช่การรุกราน แต่คือการรักษาความสงบเรียบร้อย และปกป้องอธิปไตยของชาติไทย ในพื้นที่ซึ่งอยู่ภายใต้เขตอำนาจอธิปไตยของไทยอย่างถูกต้อง ต้องยอมรับตามตรงว่า หากเป็นประเทศใดก็ตามในโลก เมื่อมีภัยคุกคามต่อกำลังพลและประชาชน ไม่มีประเทศไหนจะนิ่งเฉย และไทยเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น โครงการโครงสร้างพื้นฐาน หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการในพื้นที่ดังกล่าว เป็นการเสริมความมั่นคง เสริมความปลอดภัยให้กับทั้งทหารแนวหน้า และประชาชนในพื้นที่ไทย ไม่ใช่การรุกล้ำ ไม่ใช่การยั่วยุอย่างที่ถูกกล่าวหา อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกบิดเบือนอย่างหนัก คือเรื่องโบราณสถาน กองทัพบกย้ำชัดว่า ประเทศไทยให้ความสำคัญกับมรดกทางวัฒนธรรมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นของชาติใด เพราะโบราณสถานคือสมบัติของมนุษยชาติ ไม่ใช่เครื่องมือทางการทหาร แต่ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คือในหลายพื้นที่ ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางการทหาร เป็นฐานยิง และเป็นจุดใช้อาวุธหลายประเภท โจมตีคุกคามทหาร และพลเรือนฝ่ายไทย ตรงนี้คือจุดที่ต้องพูดกันตรงๆ เมื่อโบราณสถานถูกใช้เป็นฐานทางการทหาร สถานะการคุ้มครองตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ ย่อมสิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติ และการสูญเสียสถานะนั้นไม่ได้เกิดจากฝ่ายไทย แต่เกิดจากการกระทำของฝ่ายที่นำโบราณสถานไปใช้ในเชิงทหารเสียเอง กองทัพไทยจึงจำเป็นต้องดำเนินมาตรการป้องกันตนเอง เพื่อคุ้มครองชีวิตของประชาชนและกำลังพล ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของรัฐ ตามหลักสากลที่ทั่วโลกยอมรับ และต้องย้ำอีกครั้งว่า ไทยไม่มีเจตนาทำลายโบราณสถาน ไม่มีนโยบายโจมตีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่อาจปล่อยให้พื้นที่ดังกล่าว ถูกใช้เป็นเครื่องมือคุกคามชีวิตคนไทยได้ อีกประเด็นที่ถูกบิดเบือน คือเรื่องการประดิษฐานพระพุทธรูปในพื้นที่อานม้า กองทัพบกชี้แจงชัดว่า การดำเนินการดังกล่าว อยู่ภายใต้กรอบเสรีภาพทางศาสนาและความเชื่อ เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่ประชาชนและกำลังพลในพื้นที่ไทย ไม่ใช่การลบหลู่หรือการดูหมิ่นความเชื่อของฝ่ายใด อย่างที่พยายามสร้างกระแสบิดเบือนออกมา เมื่อมองอย่างเป็นธรรม การแสดงออกทางศาสนาในดินแดนของตนเอง คือสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกประเทศ และไทยเองก็ใช้สิทธินั้นภายใต้ความสงบและเคารพซึ่งกันและกัน ในภาพรวมทั้งหมดนี้ กองทัพบกยังคงยืนยันจุดยืนเดิม คือการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี พร้อมใช้กลไกความร่วมมือทวิภาคี เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ โดยไม่ผลักประเทศไปสู่ความรุนแรงโดยไม่จำเป็น แต่ขณะเดียวกัน ไทยก็ต้องรักษาความพร้อมอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ คำเรียกร้องสุดท้ายจากกองทัพบก คือขอให้ฝ่ายกัมพูชานำเสนอข้อมูลบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ไม่ใช้ข้อมูลเท็จ ไม่สร้างความเข้าใจผิด เพราะผลกระทบไม่ได้หยุดแค่สองประเทศ แต่สะเทือนถึงสายตาของประชาคมโลก และบรรยากาศความร่วมมือในอนาคต เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดอย่างรอบด้าน จะเห็นได้ชัดว่าจุดยืนของกองทัพบกไทย ไม่ใช่การตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่คือการยืนอยู่บนกรอบของเหตุผล กฎหมาย และความจริง สิ่งที่น่าคิดคือ หากฝ่ายไทยไม่ได้แถลงการตอบโต้ ปล่อยให้ข้อมูลด้านเดียวถูกเผยแพร่ออกไป ความเข้าใจผิดอาจกลายเป็นความจริงในสายตานานาชาติ และนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยไม่อาจยอมรับได้ กองทัพบกจึงจำเป็นต้องออกมาพูด แต่เพื่อปกป้องความถูกต้องของข้อเท็จจริง เพราะในโลกยุคปัจจุบัน ข่าวสารคืออาวุธ และการอยู่เฉยๆไม่ส่งผลดีต่อประเทศไทยเลย การกล่าวหาว่าไทยละเมิดอธิปไตย หรือทำลายโบราณสถาน หากฟังเพียงผิวเผิน อาจดูรุนแรงและสร้างแรงกดดันทางภาพลักษณ์ แต่เมื่อย้อนกลับมาดูรายละเอียด จะพบว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ ขาดการอ้างอิงข้อเท็จจริงในเชิงลึก และละเลยบริบทด้านความมั่นคงอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะประเด็นการใช้โบราณสถานเป็นฐานทางทหาร นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่ประเด็นทางวัฒนธรรมธรรมดา แต่เป็นการละเมิดหลักการคุ้มครองมรดกโลกเสียเองจากฝ่ายที่นำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปผูกโยงกับอาวุธและการโจมตี เมื่อพื้นที่ใดถูกใช้เป็นฐานยิง ไม่ว่าจะเป็นที่ใดในโลก พื้นที่นั้นย่อมกลายเป็นเป้าทางทหารโดยปริยาย และไม่อาจอ้างสถานะพื้นที่คุ้มครองได้อีกต่อไป นี่คือหลักสากล ไม่ใช่การตีความตามอำเภอใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในมุมนี้ การที่กองทัพไทยต้องดำเนินมาตรการป้องกัน จึงไม่ใช่เรื่องของความแข็งกร้าว แต่คือการปกป้องชีวิตคนไทย ซึ่งเป็นหน้าที่พื้นฐานของรัฐ ที่ไม่มีประเทศใดในโลกจะละเลยได้ ขณะเดียวกัน การประดิษฐานพระพุทธรูปในพื้นที่อานม้า ก็ถูกนำมาโจมตีในเชิงสัญลักษณ์ ทั้งที่ในความเป็นจริง เป็นการดำเนินการภายใต้สิทธิ เสรีภาพ และขนบความเชื่อของประชาชนในพื้นที่ของไทยเอง หากมองด้วยใจเป็นธรรม จะเห็นว่าไม่มีการยั่วยุ ไม่มีการดูหมิ่นศาสนา แต่เป็นเพียงการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความตึงเครียด ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และควรได้รับความเคารพมากกว่าการบิดเบือน สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ แม้จะถูกกล่าวหาอย่างหนัก กองทัพบกไทยยังคงย้ำแนวทางสันติวิธี และพร้อมใช้มาตรการทวิภาคี ในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ นี่สะท้อนให้เห็นว่า ไทยไม่ได้ปิดประตูการเจรจา ไม่ได้ผลักดันสถานการณ์ไปสู่ความรุนแรง แต่เลือกใช้ความนิ่ง ความหนักแน่น และความพร้อมในการปกป้องประเทศควบคู่กันไป เพราะสันติภาพไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการยืนหยัดในสิทธิของตน โดยไม่ละทิ้งหลักมนุษยธรรมและกฎหมายสากล ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่สังคมควรตั้งคำถามไม่ใช่เพียงว่าใครพูดดังที่สุด แต่คือใครพูดอยู่บนข้อเท็จจริง ใครเคารพกติกาสากล และใครกันแน่ที่นำโบราณสถานไปเป็นเครื่องมือทางการทหาร กองทัพบกไทยได้แสดงจุดยืนชัดเจนแล้ว เหลือเพียงการพิจารณาของประชาชน และประชาคมโลกว่าจะเลือกเชื่อข้อมูลที่มีเหตุมีผล หรือจะปล่อยให้ข่าวด้านเดียว ชี้นำความเข้าใจต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ คิดเห็นกันอย่างไรพิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และขอบคุณที่มารับชมและพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ